ผมโตขึ้นมาเนี่ยผมจำความได้แม่เพราะแม่ผมทำนาเนี่ยเขาจะเรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าวลงแขกดำนาเขาไม่พูดถึงเรื่องเงินเลย เขาไม่พูดถึงเรื่องเงินเขาใช้ควายไถนาคาดนาใช้ควาย ผมอยู่ตั้งสมัยผมบ้านเดิมผมอยู่ที่คลองทวีวัฒนานะริมคลองทวีวัฒนาเนี่ยตรงนี้ฮะ เขาใช้ควายคาดนาเสร็จแล้วเขาอยู่กันแบบตอนนั้นเราอยู่ริมคลอง เรายังไม่ใช้มีไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงเราใช้น้ำไม่ในคลองมาแปลงทางส้วมบริโภคเอาเราใช้แสงสว่างคือใช้ตะเกียงกระป๋องโดยใช้เชื้อเพลิงคือน้ำมันก๊าซนะ เขาคือพอบ้านใกล้ๆกันเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยแกงหม้อเนี่ยผมก็จะตักไปให้บ้านนี้อ้าวพี่ปานะอาบ้านนี้นะเขาทำขนมถ้วยนึงเขาก็จะยื่นกลับคืนมาให้เราคือวัฒนธรรมแบบนี้มันจะมีมาตลอดเอาเช่นอย่างบ้านนี้ มีคนเสียชีวิตนะฮะ เขามีไฟเข้าไปไม่ถึงนี่ แต่ละบ้านเขาจะสูบตะเกียงชักพายุกันเลยน้ำมันออกเองสูบตะเกียงชักพายุเลยคือเอาไปงานศพบ้านนั้นโอ้โหบ้านนู้นดวงบ้านนี้ดวงสว่างพรึบไปหมดนะฮะก็ใช้กันแบบนั้น พอมาเปลี่ยนแปลงยุคอุตสาหกรรมเกิดขึ้นยุคแบบ แผ่นดินแบบ ที่ดินต้องเป็นทองคำอะไรอย่างนี้นะเปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนสังคมไทยกลายเป็นแบบ เห็นก็ตัวเห็นก็ร่ำก็รวยเห็นก็เงินพูดอะไรนิดนึงเงินค่าจ้างเท่าไหร่คือเอาเงินนำหน้า นะฮะว่าคุณจ้างเท่าไหร่ ไอ้นี่เท่าไหร่คือเนี่ยการแบบเอื้ออาทรกันไม่มีมาตั้งแต่นั้นมันต้นมาคือมีแต่แบบ กูกอบโกยได้มากกูเนี่ยโอ้โหชั้นหนึ่งแล้วเว้ยกอบโกยได้มากมึงไม่มีแสดงมึงขี้เกียจไม่ใช่เขาไม่ได้เกียจฮะเขาเบียดบังถูกลบโอกาสลงลบโอกาสลงใช่ไหมฮะไม่ใช่เห็นลุงดำอย่างนี้แล้วมึงเป็นเรื่องมึงไปกูมีที่จะกอบโกยกูมีที่หมื่นไร่กูจะเอาเป็นแสนไร่ไอ้นี่มีพันไร่ก็จะเอาเป็น2,000 ไร่ใช่ไหมฮะกูได้เท่านี้กูจะเอาเท่านั้นคือมันนี่ฮะสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆ